พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง เป็นศูนย์ปฏิบัติการแห่งใหม่ของมูลนิธิโครงการหลวง และพระราชทานนามว่า ชนกาธิเบศรดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายถึง เป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร ที่สร้างขึ้นเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร การก่อสร้างเริ่มขึ้นเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการสนับสนุนจากหน่วยงาน ร่วมเป็นคณะกรรมการอำนวยการก่อสร้าง และคณะอนุกรรมการอีก เก้า คณะ ในพื้นที่ประกอบด้วยอาคารทำการจำนวน เจ็ด อาคารดังนี้ อาคารอำนวยการประกอบด้วยห้องรับรอง ห้องอเนกประสงค์ ห้องทำงานของคณะผู้บริหารที่ปรึกษา และห้องปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จำนวน สอง ฝ่าย หนึ่ง สำนัก ได้แก่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศ ฝ่ายธุรการและการสนับสนุน และสำนักอำนวยการผู้บริหาร อาคารปฏิบัติการหนึ่ง เป็นอาคารรองรับการประชุม โดยมีห้องประชุมขนาดใหญ่รองรับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ห้องประชุมขนาดกลางรองรับได้ สามสิบ คน พร้อมห้องรับประทานอาหาร และยังมีห้องสมุด สตูดิโอถ่ายภาพบันทึกเสียง และห้องปฏิบัติงานของหน่วยปฏิบัติอีกสองแผนก อาคารปฏิบัติการสอง เป็นอาคารปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้แก่ ฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนา ฝ่ายการเงินและบัญชี ฝ่ายบริหารผลิตผลและผลิตภัณฑ์ ฝ่ายนโยบายแผนและการต่างประเทศ ฝ่ายตรวจสอบภายใน ฝ่ายสถานีวิจัยและศูนย์พัฒนาโครงการหลวง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาคารปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาอีก สาม อาคารได้แก่ อาคารอารักขาพืช เป็นที่ดำเนินงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชบนพื้นที่สูง งานพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรม การจัดทำระบบฐานพันธุกรรมบนพื้นที่สูง รวมทั้งงานด้านคลินิกพืช ในการผลิตชีวภัณฑ์และสารปลอดภัยของโครงการหลวง เพื่อสนับสนุนเกษตรกรใช้ทดแทนสารเคมี ปัจจุบันมีชีวภัณฑ์รวม สิบสาม ชนิด และยังมีผลิตภัณฑ์ต้นแบบสารกำจัดวัชพืชจากสมุนไพรไทย เพื่อทดแทนสารเคมีห้ามใช้ โดยขณะนี้โครงการหลวงได้ขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับความต้องการไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น หน่วยต่อปี อาคารแห่งนี้ยังมีห้องทำการของศูนย์ปฏิบัติการเตือนการระบาดศัตรูพืชบนพื้นที่สูง เพื่อติดตามพยากรณ์และเตือนภัยการระบาดของศัตรูพืช โดยพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันในระบบ ไอ โอ เอส และ Android และยังร่วมกับ เน็กเทค พัฒนาระบบโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ได้แก่ การวินิจฉัยศัตรูพืชในสตรอเบอรี่ ทำให้ทราบผลได้ภายใน ห้า วินาที ห้องคลินิกพืช เป็นที่ให้บริการตรวจวิเคราะห์ศัตรูพืช ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและแม่นยำ รวมทั้งตรวจวินิจฉัยพันธุ์พืชปลอดเชื้อไวรัส อาคารเทคโนโลยีชีวภาพ พัฒนางานอนุชีวโมเลกุลทางการเกษตร รวมทั้งพัฒนาองค์ความรู้และนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ภายในมีห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชในระบบปลอดเชื้อ ผลงานสำคัญที่ผ่านมาของโครงการหลวงในด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งเกิดประโยชน์ในภาพรวมของการเกษตรของประเทศไทยคือ การผลิตต้นแม่พันธุ์มันเทศปลอดโรคไวรัส ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ ทำให้สามารถแก้ปัญหาโรคไวรัสในมันเทศ ที่เกิดจากการใช้ยอดพันธุ์จากต้นแม่ซ้ำๆเป็นเวลานาน นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพันธุ์พืชด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อลดการนำเข้า เก็บรักษาและเพาะขยายพันธุ์พืชพระราชทาน พันธุ์พืชเพื่อการวิจัยและพัฒนาอาชีพเกษตรกร อาคาร Data Center เป็นศูนย์ควบคุมระบบการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่ดำเนินการใน หก จังหวัดภาคเหนือของโครงการหลวง รวมทั้งสำนักงานกรุงเทพ และร้านโครงการหลวงสาขาต่างๆ ระบบบริหารจัดการ Data Center ของศูนย์วิจัยแห่งนี้ มีทั้งระบบเครือข่ายความเร็วสูง ระบบคอมพิวเตอร์แม่ข่ายสำหรับจัดเก็บประมวลผลและสำรองข้อมูล ที่สามารถตรวจจับและป้องกันผู้บุกรุก และระบบควบคุมการประชุมทางไกล เพื่อติดต่อสื่อสารทุกพื้นที่โครงการหลวง นอกจากนี้ยังมีระบบคอมพิวเตอร์ลูกข่ายแบบเสมือนหรือ วี ดี ไอ ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานเสมือนมีโต๊ะทำงานติดตัวในทุกที่ ภายในอาคารมีการควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น ระบบไฟฟ้า และระบบป้องกันอัคคีภัย อาคารเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร ประกอบด้วยห้องปฏิบัติการ ซึ่งดำเนินการในสองกลุ่มงานคือ งานแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรท้องถิ่น สมุนไพรเมืองหนาว และผลิตผลจากงานส่งเสริมเกษตรกร และยังมีงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชสมุนไพรชนิดใหม่ เพื่อสร้างความหลากหลาย รวมทั้งยังวิจัยเทคโนโลยีการผลิตใหม่ เพื่อแก้ปัญหาที่พบในงานส่งเสริมเกษตรกร และยังมีห้องเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อการส่งเสริมแก่เกษตรกร ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริแห่งนี้ จะเป็นทั้งศูนย์กลางของการวิจัย การบุกเบิกองค์ความรู้ใหม่ เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่าครึ่งศตวรรษ สนองในพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอด เพื่อให้งานของโครงการหลวงเกิดประโยชน์ต่อประชาชน และประเทศชาติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป